Nintendo Switch 2 คอนโซลรุ่นใหม่ล่าสุดของปู่นินที่เกมเมอร์ทั่วโลกรอคอยครับ และตอนนี้มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะ ซึ่ง The Moof เอาข้อมูลมาเล่าสรุปให้ตามนี้นะครับ Nintendo Switch 2 จะมีหน้าจอใหญ่ขึ้นจาก 6.2 นิ้วเป็น 7.9 นิ้ว ในขณะที่ความหนาของตัวเครื่องจะเท่าเดิม จอให้ความละเอียดสูงแบบ 1080p และพิกเซลมากกว่ารุ่นเดิมถึง 2 เท่านะครับ ช่วยเกมดูละเอียดและก็สมจริงมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งรองรับการเล่นเกมที่ 120 เฟรมต่อวินาทีทำให้ภาพลื่นไหล หน้าจอจะเป็น LCD ที่สว่างสดใสรองรับ HDR ที่เพิ่มความคมชัด ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่มืดหรือว่าสว่างของภาพ Joy-Con 2 controller จะออกแบบมาให้กระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับ ปุ่ม SL และ SR มีขนาดใหญ่กว่าเดิม เพิ่มความสะดวกในการควบคุมแล้วก็ใช้กลไกแม่เหล็กทำให้ติดแน่นกับตัวเครื่อง แต่ก็ยังถอดออกได้ง่ายเพียงกดปุ่มด้านหลัง นอกจากนั้น Joy-Con ยังถูกออกแบบมาให้สามารถใช้เป็นเมาส์ได้ด้วยครับ ซึ่งเหมาะสำหรับเกมที่รองรับการควบคุมด้วยฟังก์ชันนี้ ระบบเสียงมาพร้อมกับลำโพงที่ได้รับการปรับปรุงเสียงให้ใสและก็สมจริง รวมไปถึงระบบเสียงแบบ 3D Surround Sound ที่ยกระดับเสียงในเกมให้เหมือนมาจากรอบตัวผู้เล่น มีไมโครโฟนในตัวสำหรับพูดคุยกับเพื่อนระหว่างเล่นเกมครับ พร้อมเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนที่จะช่วยกรองเสียงพูดให้ชัดเจน งานด้านการออกแบบก็จะมีการปรับขาตั้งที่แข็งแรงกว่าเก่า มีพอร์ต USB-C 2 ช่อง ซึ่งอีกช่องที่เพิ่มเข้ามาจะใช้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เช่นกล้องหรือว่าการชาร์จในโหมด Tabletop ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกในการเล่นแบบตั้งโต๊ะ พื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มเป็น 256 GB นะครับ ซึ่งมากกว่ารุ่นเก่า 8 เท่า ให้ผู้เล่นสามารถดาวน์โหลดและจัดเก็บเกมได้มากยิ่งขึ้น และการอ่านเขียนข้อมูลที่เร็วกว่าเดิม นอกจากนั้นเมื่อเชื่อมต่อเข้ากับ dock เพื่อเล่นในโหมดทีวี ตัวเครื่องจะรองรับความละเอียดระดับ 4K พร้อมกับ HDR ที่ช่วยให้ภาพสวยสมจริง ในด้านของการจัดการความร้อน Nintendo Switch 2 จะมีพัดลมระบายอากาศที่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนจนเกินไป เกี่ยวกับการรองรับเกมก็จะรองรับแบบตลับเกม แล้วก็แบบดิจิตอล ทั้งเกมใหม่แล้วก็เกมจาก Nintendo Switch รุ่นก่อน Nintendo จะมีการเพิ่มปุ่ม C button เข้ามาด้วยนะครับ ตามความเข้าใจของผมก็คือ C ก็น่าจะหมายถึงปุ่มแชทที่จะสอดคล้องกับ Nintendo Game Chat นะครับ Game Chat จะทำให้ผู้เล่นสามารถพูดคุยกับเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวได้ในขณะเล่นเกมผ่านไมโครโฟนที่ติดตั้งอยู่ในตัวเครื่อง นอกจากนั้นก็จะมีระบบจดจำเสียงและก็ฟังก์ชันการตัดเสียงรบกวน แม้ว่าในตอนที่เล่นเกมจะมีเสียงอื่นๆเข้ามาแทรกทำให้เสียงของเราชัดอยู่ตลอดเวลาครับ Game Chat จะมีฟีเจอร์ share screen ให้เพื่อนได้เห็นภาพจากหน้าจอของเราได้ด้วย ซึ่งก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่นเกมเดียวกันนะครับ จะเล่นเกมอื่นก็สามารถ share screen ให้กันได้ อีกทั้งเรายังสามารถขยายหน้าจอของเพื่อนเพื่อดูไปด้วยกันได้ ข้อดีของระบบนี้ก็คือในกรณีที่เพื่อนเล่นไม่ผ่านหลงทางสู้บอสไม่ไหว ผู้เล่นคนอื่นก็จะสามารถให้คำแนะนำผ่านระบบนี้ได้นั่นเอง feeling เหมือนสมัยก่อนที่เรานั่งเล่นเกมในห้องเดียวกันนะครับ นั่งดูเพื่อนแล้วก็ช่วยคิดวิธีหาทางไปต่อด้วยกันอะไรทำนองนี้ นอกจากนั้นอุปกรณ์เสริมที่เข้ามาเพิ่มความโดดเด่นให้กับระบบนี้ก็คือ Nintendo Switch 2 Camera ทำให้เราสามารถมองเห็นหน้าเพื่อนและคนในครอบครัวในตอนเล่นเกมไปพร้อมกัน ฉะนั้นถ้ามองภาพรวมของเกมแชทก็มีรากฐานมาจากแนวคิดที่ต้องการให้ผู้เล่นใกล้ชิดกันมากที่สุดครับ แม้จะอยู่ไกลแต่ว่าการได้เล่นเกมด้วยกันผ่าน Nintendo Switch 2 ก็จะทำให้เราใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ท้ายสุดเกี่ยวกับเกมแชทก็คือระบบนี้จะรองรับทั้งการเล่นแบบ Handheld แล้วก็การต่อ Docking นะครับ ถัดมาจะเป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าเกมแชร์ ผู้เล่นสามารถเล่นเกมที่รองรับได้พร้อมกันถึง 4 เครื่องด้วยการแชร์จากเพื่อนที่ซื้อเกมนั้นๆแค่คนเดียวได้ ซึ่งเกมแชร์จะรองรับการเล่นในพื้นที่เดียวกันแบบ local multiplayer หรือว่าจะเล่นแบบออนไลน์ข้ามสถานที่ก็สามารถสนุกไปพร้อมกันได้ง่ายๆ ข้อดีก็คือระบบนี้จะรองรับครอบคลุมไปถึง Nintendo Switch รุ่นแรกด้วยครับ แต่ต้องย้ำว่าเกมที่เล่นได้จะต้องเป็นเกมที่รองรับระบบเกมแชร์เท่านั้นนะ ฟีเจอร์นี้จึงถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมแบบ multiplayer ให้กับผู้เล่นและก็เพื่อนๆ สามารถสนุกไปกับเกมโปรดร่วมกันได้อย่างไม่มีข้อจำกัด อีกทั้งยังรองรับการใช้งานร่วมกับเกมแชทได้ด้วยเช่นกันครับ ทีนี้ในด้านของเกม เกมที่จะขายพร้อมกับตัวเครื่องแน่ๆก็คือ Mario Kart World เกมภาคนี้ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับสนามแข่งที่กระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆทั่วโลก ทุกสนามจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาของวันและก็สภาพอากาศทำให้บรรยากาศของเกมดูสมจริงและก็แตกต่างในแต่ละครั้งที่เราเข้าไปเล่น เกมจะมีโหมด free roam ที่ให้เราขับออกนอกสนามแข่งได้ด้วยครับ โดยเราสามารถเดินทางไปทุกที่ในโลกของเกมสำรวจเส้นทางใหม่ๆ หรือว่าจะเป็นโหมดคลาสสิกอย่างกรังปรีก็จะยังอยู่นะครับ โดยผู้เล่นจะแข่งขันผ่าน4สนามในแต่ละรายการเพื่อแย่งชิงอันดับที่ 1 ทว่าเกมก็จะมีระบบการเดินทางจากสนามหนึ่งไปยังสนามถัดไป เพื่อให้สอดรับกับระบบ free roam ที่เพิ่มเข้ามา Knockout Tour จะเป็นโหมดใหม่ที่จะให้เราแข่งแบบต่อเนื่องจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุด ผ่านจุด checkpoint ไปเรื่อยๆครับ ถ้าผู้เล่นคนไหนทำอันดับได้ต่ำกว่าที่เกมกำหนดตอนที่ถึง checkpoint ผู้เล่นคนนั้นจะถูกคัดออก เกี่ยวกับข้อมูลอื่นๆของเกมนี้ Mario Kart World จะมีอัปเดตเพิ่มเติมอีกครั้งในวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ ทีมงานของ Nintendo อธิบายภาพรวมของเกมเอาไว้ว่าเกมจะแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่ครับ 1 คือเกมที่สร้างขึ้นมาสำหรับ Nintendo Switch 2 โดยเฉพาะ 2 จะเป็นเกมจาก Nintendo Switch รุ่นแรก และ 3 ก็คือเกมจาก Nintendo Switch รุ่นแรกที่ได้รับการอัปเกรดให้เป็น Nintendo Switch 2 Edition เช่น Super Mario Party Jamboree The Legend of Zelda ทั้ง 2 ภาค หรือ Kirby and the Forgotten Land การอัปเกรดจะยกระดับในเรื่องของกราฟิกกับความลื่นไหลของภาพนะครับ และบางเกมก็จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่เข้ากับเครื่องเจนที่ 2 ด้วย ส่วนอีกเกมที่น่าสนใจก็คือ Metroid Prime 4 Beyond ที่จะลงให้กับทั้ง Nintendo Switch และก็ Nintendo Switch 2 โดยจุดที่เป็นข้อสังเกตก็คือเกมนี้จะเป็นแนว FPS นั่นทำให้ Joy-Con 2 ที่มีฟังก์ชันคล้ายเมาส์จะตอบโจทย์การเล่นเกมนี้ให้กับผู้เล่นที่ถนัดการใช้เมาส์มากกว่า และด้วยการยกระดับความแรงของตัวเครื่องผมจึงมองว่าการออกแบบ Joy-Con ในลักษณะนี้ก็จะเป็นไปได้ที่เกมในยุคต่อไปของ Nintendo จะเป็นเกมแนว FPS มากยิ่งขึ้น ประกอบกับเทรนด์ของเกมแนว FPS ที่มีความหลากหลาย ทั้งที่เป็น Single Player และก็ Live Service ก็เป็นไปได้นะครับที่ทาง Nintendo ก็น่าจะอยากเข้ามาลงตลาดเกมในกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้น ต่อไปเราคงได้เล่น Call of Duty Apex Legends ด้วยเครื่องนี้แน่ๆครับ ในส่วนของเกมที่เป็น partner กับ Nintendo ก็มีหลายเกมประกาศในงานนะครับ เช่น Elden Ring Hades 2 Street Fighter Split Fiction Hogwarts Legacy Yakuza Civilization 7 Cyberpunk 2077 Final Fantasy 7 Remake ซึ่งเกมเหล่านี้บางเกมก็พร้อมให้เล่นตั้งแต่วันแรกที่เครื่องวางจำหน่าย คุณผู้ชมสนใจเกมไหนก็ติดตามรายละเอียดของเกมนั้นๆกันอีกทีนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเกมที่กำลังพัฒนา เช่น Donkey Kong Bananza Kirby Air Rider Hyrule Warrior Age of Imprisonment แล้วก็ The Dusk Blood จาก From Software เกมนี้ตอนนั่งดูไลฟ์ทำเอาผมตะโกนลั่นห้องเหมือนกันนะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็น Bloodborne นะครับ แต่เห็นแค่นี้ก็ต้องซื้อแล้วล่ะ เกี่ยวกับวันวางจำหน่าย Nintendo Switch 2 มีกำหนดการวางขายในวันที่ 5 มิถุนายนปีนี้ครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นเครื่องโซนญี่ปุ่นกับเครื่องแบบ Multi Language ผมเข้าไปอ่านใน Official Website เขาบอกว่า เครื่องญี่ปุ่นได้รับการออกแบบสำหรับการใช้งานในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ภาษาในระบบสามารถใช้ได้เฉพาะภาษาญี่ปุ่น และสามารถเชื่อมโยงกับบัญชี Nintendo ได้เฉพาะบัญชีที่ตั้งอยู่ในประเทศและภูมิภาคญี่ปุ่นเท่านั้น นอกจากนั้นการจองเครื่องญี่ปุ่นเขาระบุเอาไว้ด้วยนะครับว่าสำหรับการจองเครื่อง Nintendo Switch 2 ทาง My Nintendo Store จะจัดการขายแบบสุ่มจับฉลาก นอกจากนี้ร้านค้าที่จำหน่ายเกมทั่วประเทศและร้านค้าออนไลน์จะเริ่มเปิดให้จองหรือรับลงทะเบียนแบบสุ่มจับฉลากตามลำดับ หลังจากวันที่ 24 เมษายนเป็นต้นไป เมื่อการเตรียมการเสร็จสิ้น การสมัครเข้าร่วมการขายแบบสุ่มจับฉลากผ่าน My Nintendo Store จำเป็นต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้งหมดดังต่อไปนี้ ณ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2025 ต้องมีระยะเวลาการเล่นซอฟต์แวร์ Nintendo Switch รวมมากกว่า 50 ชั่วโมง ในวงเล็บไม่นับรวมซอฟต์แวร์ตัวอย่างและซอฟต์แวร์ฟรี 2 คือในขณะสมัครต้องมีระยะเวลาการสมัครสมาชิก Nintendo Switch Online รวมไม่น้อยกว่า 1 ปี และยังคงเป็นสมาชิกในขณะสมัคร 3 หากเป็นผู้สมัครแบบ Family Plan เฉพาะผู้ที่เป็นผู้ซื้อบัตรสมาชิกเท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมได้ตามเงื่อนไขดังกล่าว ข้อที่ 4 เฉพาะผู้ที่ตั้งค่าประเทศ เขตในบัญชี Nintendo เป็นญี่ปุ่นเท่านั้นที่สามารถสมัครและซื้อได้ รายละเอียดเกี่ยวกับการสมัครจะประกาศในเว็บไซต์ My Nintendo Store หลังเวลาเที่ยงของวันที่ 4 เมษายน ทีนี้สำหรับเกมเมอร์ชาวไทยที่ต้องซื้อเครื่องแบบ Multi Language เขาเขียนบอกว่าสำหรับท่านที่ต้องการเครื่องภาษาอื่นนอกจากภาษาญี่ปุ่น Nintendo Switch 2 เวอร์ชัน Multi Language System จะวางจำหน่ายวันที่ 5 มิถุนายน ปี 2025 ราคาปลีกที่แนะนำคือ 69,980 เยน ในวงเล็บรวมภาษี รายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนจะประกาศให้ทราบตั้งแต่บ่ายวันที่ 4 เมษายนเป็นต้นไป เอาละครับ ข้อมูลแบบร้อนไฟลุกหลังดูไลฟ์จบ 1 ชั่วโมงก็จะประมาณนี้นะครับ ตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมมีเสริมอะไรก็ลงไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนช่องเอาไว้ด้วยนะ ใครจะซื้อ PC โน้ตบุ๊กหรือว่าซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ก็ต้อง Advice นะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เล่นคอมเยอะๆ เล่นเกมบ่อยๆ ก็ต้องมีแว่นกรองแสงสีฟ้าจาก Ophtus ไว้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ขอตัวไปนอนก่อน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีราตรีสวัสดิ์สำหรับวันที่ 2 เมษายนครับ Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hover 2.0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว